สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่น่ารักน่ารักที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยมานะครับร้านของเขาจะอยู่ทางไปช่อแฮนะครับผมและนี่ก็เป็นแค่บรรยากาศนอกร้านนะครับโซนนั่งเล่นโซนถ่ายรูปแต่ละโซนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับมานั่งเล่นสบายๆได้เลยครับแล้วก็จะมีสวนด้านหน้านะครับเราก็สามารถมานั่งเล่นถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยครับร้านของเขาก็จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับถ้ามาในช่วงเย็นนะครับก็จะบรรยากาศดีมากๆและนี่ครับทุกคนอันนี้จะเป็นพ็อปถ่ายรูปนะ ใครที่อยากจะถ่ายรูปก็สามารถเอาไปถ่ายรูปได้เลยครับบรรยากาศที่ร้านก็คือน่ารักมากๆเลยครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับในร้านก็คือ homey สุดๆเลยครับทุกคน feel เหมือนเราอยู่ในบ้านเลยอะทุกคนหืมหอมกลิ่นกาแฟลอยมาไกลเลย แต่ผมรู้สึกชอบมุมนอกร้านตรงนี้มากเลยครับไปดูโซนด้านในกันครับหุยทุกคนผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะคือมันรู้สึกแบบผู้ดีอังกฤษมาก <laughs> มันมีความเป็นผู้ดีอยู่ในนั้นอะคือนึกออกป่ะแบบคนที่แบบตัวเป็นชุดกระโปรง แล้วก็ใส่อ่าหมวกถือร่มลายลูกไม้อะไรอย่างเงี้ยเออยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวไปดูนอกร้าน คือแบบมัน feel ผู้ดีอังกฤษจริงๆนะทุกคนดูดีน้ำพงน้ำพุอะไรเงี้ยมองมุมนี้คือแบบเหมือนอยู่ฝรั่งเศสอะทุกคน แต่เอาจริงๆนะผมชอบมุมนี้มากเลยครับ มันมองเข้าไปแล้วรู้สึกแบบสดชื่นร่มรื่นนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมานะครับแล้วก็อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย